ออกยูทูบออกหมด จะเริ่มแข่งเลยนะครับ เดี๋ยวตู้ได้บอลอ๋องจะชกไหม จ่ายใครหลอกจะจ่ายเยอะอื้อจ่ายเยตู้ เยตู้จ่ายเยหลอกโดนแยกไป ยิงได้เบอร์เยเบี้ยวจ่ายเย ไม่ถึงครับ เยสี่ส่งให้พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยส่งให้เยสี่เยสี่ยิง ลงไปสวยงามครับสองแต้มตามมาครับ โอ้โหคู่นี้อย่ากระพริบตานะอย่าเข้าห้องน้ำนะครับเป็นคู่ที่เดือดอีกคู่หนึ่งนะครับ โต้ใจอ๋อง อ๋องใจโต้โต้ใจอื้ออื้อหลอก ข้าม ลงไปสวยงามครับจากเอื้อนะครับ เบอร์24นะครับ โต้ตัดได้นะครับโต้ตัดใจใครใจ เฮียหลอเฮียเบี้ยวเฮียเบี้ยวใจอ๋อง อ๋องอ๋องอ๋องเอา ยังไม่มีเพื่อนโดนแยกไปอีกอ๋องได้คืนมาส่งให้เยอื้อเยอะยิงไหมเยอื้อยิงสาม ไม่ลงครับ ตัดดีนะครับเฮียโต้3-2 3-2อ๋องยิง ไม่ลงครับ ไม่ลงครับ ไม่มีเพื่อนจะมีเพื่อน จ่ายให้พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยจ่ายให้เฮียโต ฟาวเฮียโตเบอร์24นะครับ เปลี่ยนตัวครับพรีเมียมเปลี่ยนตัวเอาเฮียเบี้ยวออก เฮียเบอร์28เบอร์28เฮียเขี้ยวข้าวนะครับเฮียอื้อเฮียอื้อ นะหลอก ฟาว ฟาวเบอร์28เฮียเคี้ยว ดีครับ ลูกแรกลงไปนะครับ ลูกที่สองไม่ลงได้ต่อนะครับ ลงไปไม่เหลือนะครับเฮียโตบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พรีเมียมมอเตอร์ได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ส่งให้หมายเลข28เฮียอุ้ยได้บอลอยู่ครับส่ง พรีเมียมมอเตอร์พยายามจะส่งให้88แต่ว่าโดนหมายเลข24ตัดบอลออกไปนะครับ เอาเสียเล็กได้บอล69ครับ ตรงนี้ครับส่งหมายเลข7ให้69ยิงไม่ลงครับเดี๋ยวตัดบอลไม่ได้แล้วส่งให้8ยิงลงครับได้2คะแนนโดยหมายเลข88นะครับ หมายเลข10เกียร์ได้บอลอยู่ครับตอนนี้ ส่งให้เพื่อนหมายเลข4หมายเลข4ส่งให้เพื่อนหมายเลข24หมายเลข24ส่งสูตรยิง ไม่ลงครับหมายเลข10ได้บอลครับเสียส่งให้หมายเลข4 4ส่งให้69 69 เอาหมายเลข28ตัดบอลไม่ได้นะครับ แล้วลงครับได้2คะแนนนะครับโอ้โห หมายเลข88นี่ แรงพอสมควรนะครับ อ้าวที่แปดตัดบอลไม่ได้เอง หลอกจังหวะหนึ่งแล้วพุ่ง88ยิง ลงครับโอ้โหเป็นการทำงานประสานงานกันครับระหว่าง8เดียวกับ28ส่งให้หมายเลข7ได้บอลครับ4เสียได้บอลส่งให้69 69ยังไงครับหลอกคืนหมายเลข4หมายเลข4 3คะแนนครับลูกนี้ ลงครับได้3คะแนน หมายเลข32ครับได้บอลส่งให้28 28พรีเมียมส่ง32แล้วก็ หมายเลข10 24ยิง ไม่ลงครับ เฮเตอร์24พรีเมียมมอเตอร์ ส่งให้69ยิงไม่ลงครับ 32ได้บอลอยู่ครับพรีเมียมมอเตอร์ พรีเมียมมอเตอร์ส่งให้20ยิงครับไม่ลงครับ24ตัดบอลไม่ได้ ครับ69ได้บอลอยู่ครับตอนนี้69ส่งมาลูกเป็นที่แม่นมากเลยครับสำหรับพรีเมียมมอเตอร์ อ้าว32ได้บอลครับตอนนี้ตัดบอลมาแล้วก็ เลย์อัพ ไม่ลงครับ2ตัดบอลไม่ได้ส่ง77 77แทงไปเลยครับ77ส่งให้หมายเลข10 หมายเลข10มองหาเพื่อนครับ แล้วส่งให้หมายเลข2หมายเลข2สู่77 77ยังยิงไม่ได้ส่งให้หมายเลข6จับยิงไม่ลงครับผู้รักษาประตูตัดบอลไว้ได้ เฮียศักดาใช้ลูกไปเลยครับเฮียศักดา ส่งให้28ยิง
มากนะครับสูสี สูสี สูสีมากนะครับ เฮียศักดายิงไหม ใจเฮียอ๋องเฮียอ๋องยิง ไม่ลงครับ เฮียเด่ง rebound ได้ rebound ได้ใจพี่ตุ๋ย เดี๋ยวใจเย็นครับเฮียอา rebound ได้ ใจเฮียสี่เฮีย ไม่ใช่ เฮียเจ้า เฮียอ๋อง ส่งให้เบง เบงเอาโดนตัดสวยงามครับลูกนี้ ตัดคืนตัดคืนพี่ตุ๋ยจะยิงได้ไหมจ่ายให้ หา โอ้ ลูกเบงในสนาม เบอร์หกเบอร์หกนี่โหทำสกอร์เป็นเข่งเลย ตอนนี้ขึ้นเป็น18-15เฮียเจียวส่งให้เฮียอื้อเฮียอื้อส่งให้เฮียคำชัยคำชัยถึงเฮียเจียวเฮียเจียว ส่งให้เฮียศักดาศักดายิงไหม13ไม่ลงครับ ฟาเบรกครับจ่ายพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย จ่าย เฮียอาเฮียอาจ่ายพี่ตุ๋ย บา ได้เสียนะครับ พี่ตุ๋ยจับนะครับ จับ เฮียมาเฮียบอลจ่ายพี่ตุ๋ยบอลกลับ โอเคได้ นะครับจากพี่ตุ๋ย
มาจ่ายใช้ได้
เบอร์ 10นะครับ
จ่ายดี จ่ายดี
ตอนนี้หนีไป 20-15 นะครับ
เกือบเบาไปดิเกือบเบาไปดิ
ต่อเบอร์77นะครับเฮียเด่งนะครับ
ไม่เห็นเวลาไป
กี่นาที
ทำไมรู้ว่า
เมื่อกี้เขาประกาศ5 นาที
เฮียคำชัยใจเอื้อเอื้อ เอื้อยิง
กะแล้วแรง
ใจหาหลอกแล้ว จ่ายคุณเฮียบอลเฮียบอลยิงหลอก ลูกนี้ไม่ได้นะครับลูกนี้ไม่ได้เช็คข้อก่อน ยิงไม่ได้นะครับ เฮียต้อยกับเฮียอื้อที่เบอร์24นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น19-22นะครับ หมดเวลา